โอเคครับสวัสดีครับนี่นะผมกำลังจะ ส่งงานลูกค้านะครับ งานที่ทำไปนะ ดูนะครับนี่ครับ งานที่ผมนั่งเลี่ยมเมื่อกี้ นะครับสนใจนะติดต่อได้นะครับนี่นะ เมื่อกี้สอนวิธีการเข้ากรอบไปนะครับเลี่ยมเข้ากรอบนะเนี่ยดูนะครับ งานใบนี้นะงานกรอบเงิน7 กรัม 5 ถึง 8 กรัมนะชุบงาน ชุบทองไมคอนนะครับ เคลือบผิวโลหะกันดำด้วยนะครับนี่นะครับ ครับเป็นกรอบท้าวเวสสุวรรณหัวคุดนะเนี่ยผมทำ สอนเมื่อกี้วิธีการสอนเข้ากรอบนะการเข้ากรอบเงินก็ตีอีกอย่างหนึ่ง งาน ชุบทองไมคอนก็ตีน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า งานจะได้ไม่เป็นรอยมากนะครับเนี่ยครับผมตีเสร็จก็จบเลยเช็ด นะล้างกระจก ครับ เดี๋ยวผมจะส่งมอบให้ กับลูกค้านะ โอเค นะครับ ลูกค้ามารับนะครับลูกค้าอยู่ข้างๆผมนี่แหละ ไม่มีอะไรมาก ดูครับดูก่อนว่าผมส่งงานแล้วเป็นไงบ้าง
แจ่มเลย
นะครับ
เข้าพอดีเป๊ะ
ให้ลูกค้าตอบเองนะให้ลูกค้าเขาตอบนะครับว่างานผมเป็นยังไงบ้าง
เงินเป็นเงินทองเป็นทองเลยเนี่ย
สวยภาพสวยด้วยโอเคเลยเนี่ย
แจ่มเลยเนี่ย
ครับ ราคาก็
แน่นตับไม่ต้องกลัวขยับเลย
กันเอง โอเคนะครับนั้นผมส่งงานท้าวเวสสุวรรณนะครับสวัสดีครับ